เพื่อนๆค่ะ Tulip ไปเจอคลิปนี้มาค่ะ เป็นรองเท้าเหยียบแล้วจะโดนเส้นทันที นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ไอ้ตุ่มๆนี่แหละค่ะ เหยียบปุ๊บน้องก็เด้งกลับมาปั๊บ ดูจากคลิปเนี่ยเขาบอกว่าช่วยคลายเมื่อยได้ด้วยนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าของจริงจะดีหรือจะแย่ เดิมค่ะ เดี๋ยว Tulip จะสอยจาก Shopee Lazada TikTok มารีวิวให้เพื่อนๆดูตามความเข้าใจของ Tulip นะคะ ทางร้านก็ห่อซองพลาสติกมาให้แบบนี้ละค่ะ เปิดซองออกมาก็ไม่มีอะไรเสียหาย นี่ในซองยังมีไอ้ตุ่มๆนี้แถมมาให้ด้วยนะคะ ตอนแรกก็นึกว่าหลุด สินค้าตรงตามต้นคลิปเลยค่ะ อันนี้สมมุติเวลาที่เราเหยียบนะคะ น้องก็จะเด้งกลับมาแบบนี้ละค่ะ พื้นรองเท้าก็เป็นภาษาจีนนะคะ เดาๆก็ประมาณว่าจุดนี้ก็จะโดนเส้นตรงนั้นตรงนี้ Tulip สอยมาเป็นไซส์ M นะคะ เวลาประกอบก็แบบนี้ง่าย ๆ เลยค่ะเดี๋ยว Tulip จะลองใส่ให้ดูนะคะ ว่าน้องจะโดนเส้นจริงหรือเปล่า อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวของ Tulip นะคะ ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะรู้สึกอย่างไร เอาจริง ๆ น้องก็ช่วยได้อยู่นิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้โดนเส้นโดนอะไรเยอะแยะขนาดนั้น ก็จะยุบยิบยุบยิบแต่ไม่จั๊กจี้เท้านะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ปวดเมื่อยตามร่างกายมากค่ะ แต่ถ้าเกิดปวดมากๆเนี่ยไปร้านนวดดีกว่า ก็เหมาะกับการใส่ในบริเวณรอบๆบ้านค่ะ ไม่เหมาะกับการใส่ออกไปข้างนอกนะคะอ่ะและใครสงสัยอะไรอยากให้ Tulip รีวิวสินค้าอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของ Tulip ได้เลยนะคะ